ทุกสิ่งล้วนต้องพรากจากกัน ทุกชีวิตไม่อาจอยู่เป็นคู่ครอง แต่มีบางสิ่งที่ความตายก็มิอาจพรากรักไปจากเขาทั้งคู่ได้ สวัสดีครับมาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยหนังผจญภัยระดับตำนานกันดีกว่าครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Mummy คืนชีพคำสาปนรกล้างโลก ซึ่งภาคนี้จะเป็นภาคหนึ่งนะครับ และข้อมูลทั้งหมดทั้งมวล ผมเอามาจากในหนังทั้งสิ้น หากผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ ถ้าเขาไม่เสริมเติมแต่งมันจะไปสนุกอะไร และถ้าหากเนื้อหามันไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมมาสปอยหนังไม่ใช่มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง และหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ผมชื่นชอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับ 1,290 ปีก่อนคริสตกาล อียิปต์ซึ่งอยู่ในยุคสมัยของฟาโรห์แรเมซิสที่ 1 องค์ฟาโรห์มีสนมเอกนามว่าอนักซุนามูล ผู้ซึ่งไม่มีบุคคลใดแตะต้องตัวนางได้นอกจากฟาโรห์ หากแต่เพื่อความรักที่ทำให้เขาทั้งสองยอมเสี่ยงเพื่อมัน หัวหน้านักบวชนามว่าอิมโฮเทปได้แอบเป็นชู้ลับๆกับอนักซุนามูล แต่ไม่นานนักพวกเขาทั้งคู่ก็ถูกฟาโรห์จับได้ และเขาทั้งคู่ก็จัดการสังหารฟาโรห์ทิ้งเสีย และเมื่อทหารของฟาโรห์ร่วงรู้ พวกมันก็บุกเข้ามาเหล่าสาวกของอิมโฮเทปก็พาเขาหนี และอนักซุนามูลจึงทำการฆ่าตัวตาย และหวังที่จะให้อิมโฮเทปปลุกนางให้ฟื้นคืนชีพจากความตาย และเวลาต่อมาอิมโฮเทปและสาวกของเขาบุกเข้าไปเพื่อชิงศพของอนักซุนามูลออกมา เพื่อที่จะปลุกให้นางฟื้นคืนชีพ และในขณะที่พิธีกรรมกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ ทหารองครักษ์ของฟาโรห์ที่ได้แอบติดตามพวกเขามา ก็ทำการเข้าขัดขวางพิธีกรรมของพวกเขาทำให้อิมโฮเทปและเหล่าสาวกทั้งหมดถูกจับเหล่าสาวกของอิมโฮเทปทั้งหมดถูกจับทำเป็นมัมมี่ทั้งเป็น และสำหรับอิมโฮเทปนั้นทรมานยิ่งกว่าผู้ใด เขานั้นโดนตัดลิ้นและโดนพันให้เป็นมัมมี่ทั้งเป็น และต้องเผชิญกับแมงกุดจีกินคน โดยการให้พวกมันกินเขาทั้งเป็น และยังโดนคำสาปมิให้ได้ไปผุดไปเกิดตลอดกาลพวกองครักษ์แห่งสุสานกษัตริย์จะไม่ยอมให้ผู้ใดมาปลดปล่อยเขา เพราะเขาจะนำมาซึ่งโรคร้ายและฝูงแมลงกินคน และถ้าหากมันออกมาได้ มันจะมีชีวิตที่เป็นอมตะ มีพลังเหนือทะเลทราย มีพลังที่แข็งกล้า เกินกว่าที่ผู้ใดจะหยุดยั้ง และ 3,000 ปีต่อมาในปีคริสตศักราช 1923 บริเวณที่มีการฝังมัมมี่ผีร้าย นครลับที่มีชื่อว่าฮามูลนับตรา หลายกองทัพมีการรบบนพื้นแผ่นดินนี้ แต่ไม่มีผู้ใดร่วงรู้ว่าใต้พื้นทรายที่พวกเขากำลังรบกันนั้นมีสิ่งใดอยู่ และนี่คือพระเอกของเราเขามีชื่อว่าโอคอนเนล ผมจะเรียกเขาว่าพระเอกนะครับ เขามีอาชีพเป็นทหารรับจ้าง และนี่คือเพื่อนจอมขี้ขลาดของเขา ชื่อเบนนี่ เขาทั้งคู่กับกองกำลังที่พวกเขาโดนจ้างมา โดนทหารข้าศึกตีแตกพ่ายไปอย่างง่ายดาย แต่ไอ้เบนนี่วิ่งหนีไปก่อนที่จะสู้ซะอีก และตัดมาที่อีก 3 ปีต่อมา กรุงไคโร ประเทศอียิปต์นางเอกของเราชื่ออีเวอรีน ผมจะเรียกนางเอกนะครับ เธอมีอาชีพเป็นบรรณารักษ์และนักอียิปต์วิทยา ผู้เชี่ยวชาญภาษาโบราณของอียิปต์และคลั่งไคล้ยุคสมัยของอียิปต์โบราณแบบสุดๆ และนี่คือพี่ชายของเธอ ชื่อโจนาธาน พี่ชายที่ตามใจน้องสาวทุกอย่าง และในวันนี้โจนาธานก็มีของมาให้น้องสาวเขาด้วยนะครับ นั่นก็คือกล่องโบราณ ซึ่งข้างในเนี่ยมีแผนที่พาไปยังนครลับที่ชื่อฮามุนนปราได้ พอนางเอกได้เห็นแบบนั้นก็ตาโตนะครับ เพราะเธอชอบค้นคว้าเรื่องราวของอียิปต์โบราณมาก นางเอกก็เลยเอาแผนที่ไปให้หัวหน้าของเธอดู แต่หัวหน้าของเธอดันทำแผนที่ไหม้ไฟไปสักครึ่งหนึ่งซะงั้น พี่ชายของนางเอกก็เลยพานางเอกไปหาคนที่เจอกล่องโบราณนั่นทำให้นางเอกมาเจอกับพระเอกที่โดนจับตัวอยู่ พระเอกก็บอกนะครับว่ากล่องโบราณนั้นน่ะเขาเจอมาจากฮามูนนับรานางเอกก็หูผึ่งเลยล่ะครับ และอีกสักพักไอหัวหน้าผู้คุมก็บอกกับนางเอกว่าพระเอกจะต้องโดนประหารด้วยการแขวนคอจากความผิดซึ่งในเรื่องก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเขาทำผิดอะไรเหมือนกัน นางเอกก็พยายามต่อรองกับไอหัวหน้าผู้คุมทุกอย่างนะครับ แล้วบอกกับไอผู้คุมว่าพระเอกเนี่ยรู้ทางไปฮามูนับราผู้คุมมันก็หูผึ่งทันทีนะครับ เพราะมีข่าวลือว่าที่นั่นมีสมบัติอยู่มากมาย นางเอกและผู้คุมก็เจรจากันจนพวกเขาเนี่ยตกลงกันได้ ว่าจะให้พระเอกเนี่ยพาไปที่นั่น แล้วก็มาถึงวันที่พวกเขาจะต้องเดินทาง พวกเขาได้ทำการเดินทางโดยขึ้นเรือไป แล้วก็มีพวกอเมริกันที่ออกล่าสมบัติอีกกลุ่มหนึ่งไปด้วยนะครับ และในขณะที่พวกเขากำลังล่องเรือไปอยู่นั้น หารู้ไหมว่าตอนนี้มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเขาอยู่ ในระหว่างนั้นพระเอกก็พยายามเตือนนางเอกนะครับว่าสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยมันไม่ปลอดภัย มันเป็นสถานที่ต้องคำสาปแต่นางเอกเนี่ยก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะครับ และเธอก็บอกว่าถ้าเธอไม่เห็นจะเธอไม่มีวันเชื่อเรื่องพวกนี้หรอก พระเอกก็ตามใจนะ อยากไปก็ไป และสักพักพระเอกก็มาเจอกับไอเบนนี่เพื่อนขี้ขลาดของเขาที่ทิ้งเขาไว้ตอนที่สู้รบด้วยกัน และวันนี้มันก็มาเป็นคนนำทางให้กับพวกอเมริกันกลุ่มนั้น พอพระเอกเจอมันก็นั่นแหละครับ จับแม่งโยนลงเรือไปเลย มึงเคยทิ้งกูไว้ไอ้เพื่อนเวรในขณะนั้นพระเอกก็ได้สังเกตเห็นว่ามีรอยเท้าที่เปียกน้ำขึ้นมาบนเรือของพวกเขา และสักพักกลุ่มคนที่ขึ้นมาบนเรือก็เผยตัวขึ้น พวกเขามีนามว่าเม็ดจาย พวกเขาคือเชื้อสายขององครักษ์พิทักษ์สุสานกษัตริย์ และสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือแผนที่และกล่องโบราณนั่น และพวกมันก็ได้มาจี้นางเอก และก็ถามนางเอกว่าแผนที่กับกุญแจอยู่ที่ไหน นางเอกก็งงนะครับกุญแจอะไร และสักพักพระเอกก็เข้ามาช่วยเธอ แล้วก็พาเธอหนีออกมาได้ นางเอกก็บอกกับพระเอกว่าเรายังไม่ได้หยิบแผนที่ออกมาเลย พระเอกก็บอกว่าจะมีไปทำไมแผนที่ เพราะแผนที่มันอยู่ในหัวของพระเอกอยู่แล้ว และอีกสักพักพวกเขาก็ยิงกันสะบั้นหันแหลก จนเรือเนี่ยมันโดนไฟไหม้ทั้งลำทำให้พวกที่โดยสารเรือมาทั้งหมดต้องกระโดดลงจากเรือทั้งหมด และไอ้พวกอเมริกันกับไอ้เบนนี่เนี่ยก็หนีรอดออกมาจากเหตุการณ์นี้ได้นะครับ แต่พวกมันขึ้นฝั่งคนละฝั่งกับพระเอกทำให้พวกเขาแยกกันเดินทาง และเช้าวันต่อมาพี่ชายนางเอกก็ทำการซื้ออูฐมา4ตัว เพื่อเดินทางกันต่อ พวกเขาก็ได้เดินทางไปบนทะเลทรายที่ซึ่งแห้งแล้งกันแบบข้ามวันข้ามคืน แต่ในขณะที่พวกเขากำลังเดินทางอยู่นั้น พวกเขาก็อยู่ในสายตาของพวกเม็ดจายอยู่ตลอดนะครับ และอีกสักพักพวกเขาก็มาถึงสถานที่ที่หนึ่ง ซึ่งตอนนี้ยังไม่เช้านะครับ แล้วก็ได้มาเจอกับกลุ่มอเมริกันกลุ่มนั้น โดยที่ไอเบนนี่เป็นคนนำพวกเขามา และพระเอกก็บอกกับนางเอกนะว่า เราต้องรอจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น เพราะแสงอาทิตย์จะบอกทางเรา และเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นก็ปรากฏเป็นเมืองขึ้นด้วยความอัศจรรย์เมื่อเห็นดังนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ควบอูฐและม้าพุ่งตรงไปที่เมืองอย่างรวดเร็วและพอพวกเขาทั้งหมดมาถึงกลุ่มของพวกไอเบนนี่ก็พากันขนหินเปิดทางลงไปยังด้านล่างของสุสานและพวกพระเอกและนางเอกก็พากันลงไปอีกทางหนึ่งเช่นกันและพอพวกเขาลงไปถึงก็พบว่าที่นี่คือสถานที่ที่เอาไว้ทำมัมมี่น่าขนลุกสิ้นดีและพอพวกเขาเดินไปอีกหน่อยก็ได้ยินเสียงของแมลงอยู่หลังแนวหินที่พวกเขาเดินนั่นเสียงดังมากเหมือนกับว่าพวกมันมีอยู่กันเป็นจำนวนมากและพวกเขาก็รีบเดินกันต่อและพอเดินไปอีกสักพักพวกเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างคล้ายๆกับบทสวดหรือเสียงอะไรหลอนๆนะครับพระเอกเนี่ยก็ถือปืนไว้ตลอดนะครับมันดูเว่อๆชอบกลและทันใดนั้นพวกเขาก็เหมือนจะเจออะไรบางอย่างแต่สิ่งที่ไม่ทันคาดคิดก็เกิดขึ้นพวกเขาก็ไปเจอกับไอ้เบนนี่และกลุ่มของพวกมันเฮ้อไอเราก็นึกว่าผีจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ตกลงกันนะครับว่าจะแยกย้ายไม่ยุ่งกันคือใครเจออะไรก็เป็นของคนนั้นนะครับประมาณนั้นหลังจากนั้นพวกพระเอกก็มาขุดหาของตามที่นางเอกบอกว่าใต้ฐานของอนุบิสเนี่ยต้องมีคัมภีร์โบราณอย่างแน่นอนและในขณะนั้นไอ้พวกคุมที่มันมากับพวกนางเอกมันก็ซุกซนเดินไปเรื่อยนะครับมันก็ไปเจอกับอะไรบางอย่างมันก็คิดว่าเป็นทองทองสีฟ้าก็มีเนาะเอากับมันและมันก็แคะออกมาทันทีพอมันแคะออกมามันก็ได้เอาใส่กระเป๋าของมันไว้แต่พอมันแคะอันที่สองมันก็ดันใส่ไม่ตรงกระเป๋าของมันทำให้ทองสีฟ้าของมันร่วงลงไปที่พื้นทันใดนั้นก็มีอะไรบางอย่างออกมาจากทองสีฟ้านั่นมันคือแมงกุดจีกินคนและพอมันออกมามันก็ได้วิ่งเข้าไปที่รองเท้าของไอ้ผู้คุมและเข้าไปอยู่ใต้ผิวหนังของไอ้ผู้คุมอย่างง่ายดายมันก็ไต่อยู่ใต้ผิวหนังของเขาและเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วไอ้ผู้คุมก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวตัดมาที่ฝั่งของนางเอกกับพระเอกที่กำลังนั่งพักจากความเหน็ดเหนื่อยอยู่จู่ๆก็มีอะไรบางอย่างร่วงลงมาจากใต้ฐานของอนุบิสนางเอกก็ดูแล้วรู้ทันทีว่ามันคือโลงศพเธอก็สังเกตเห็นร่องกุญแจลักษณะของมันคล้ายกับกล่องโบราณที่พวกเขามีนางเอกก็เลยเอามันออกมาเทียบดูก็นั่นแหละครับตรงเป๊ะมันคือกุญแจเปิดโลงศพจริงๆแต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะเปิดมันออกจู่ๆก็ได้ยินเสียงของคนร้องดังลั่นพวกเขาก็รีบวิ่งไปดูและไปเจอกับไอ้ผู้คุมที่ร้องครวญครางโดยไม่ทราบสาเหตุและหลังจากนั้นมันก็วิ่งเอาหัวโหม่งกำแพงตายซะงั้นทางฝั่งของไอ้พวกอเมริกาและไอ้เบนนี่พวกมันก็ให้พวกลูกจ้างที่พวกมันจ้างมาช่วยกันแงะร่องหินแกะสลักที่น่าจะเปิดได้ตรงนั้นดูและพอพวกมันแงะออกมาก็พบกับของเหลวที่มีลักษณะเหมือนกับแก๊สพุ่งใส่ตัวของพวกลูกจ้างจนทำให้คนที่แงะทั้ง3คนตายไปซะงั้นพวกอเมริกันที่ดูกันอยู่เนี่ยก็ร้องจากเลยครับและพอตกกลางคืนพวกเขาก็พากลับขึ้นมาและมาตั้งแคมป์กันตามปกติและจู่ๆพวกเม็ดจายก็ทำการบุกเข้ามาขับไล่พวกเขาทำให้เกิดการปะทะกันขึ้นและหัวหน้าของเม็ดจายก็บอกกับพวกเขาทั้งหมดว่าพวกข้าไม่อยากจะนองเลือดอีกต่อไปแล้วแต่พวกเจ้าทั้งหมดต้องออกไปจากที่นี่ข้าให้เวลาพวกเจ้า1วันและพวกเม็ดจายทั้งหมดก็จากไปและในวันต่อมาพวกอเมริกันก็พากันมาตรงที่พวกมันได้ขุดเอาไว้เมื่อวานต่อนะครับแล้วก็ได้ไปเจอกับหีบอะไรบางอย่างไอคนที่มันอ่านภาษาโบราณออกมันก็อ่านคำเตือนบนฉลากหน้าหีบให้ไอพวกอเมริกันนั้นฟังนะครับว่าความตายจะมาหามันผู้บังอาจเปิดหีบใบนี้และแค่อ่านคำนี้ลูกจ้างทั้งหมดของพวกเขา ก็พากันวิ่งหนีกันหมดใครแม่งจะอยู่ล่ะครับและมันก็อ่านต่อว่ามีบุรุษที่ไม่รู้จักตายที่ฟื้นขึ้นมาจากคำสาปนี้เขาจะฆ่าทุกคนที่เปิดหีบใบนี้และจะดูดกลืนอวัยวะและเลือดเนื้อของพวกเขาทั้งหมดไปในขณะที่ดูดกลืนมันจะคืนร่างขึ้นมาใหม่และจะแพร่เชื้อร้ายเข้าสู่โลกมนุษย์พออ่านเสร็จไอ้เบนนี่มันก็หนีเหมือนกันนะครับมันไม่เอาด้วยมันขี้กลัวจะตายห่าและหลังจากนั้นพวกเขาก็เปิดมันออกมาทันทีนะครับและพอเปิดออกมาพวกเขาก็พบกับคัมภีร์เล่มหนึ่งมันคือคัมภีร์มรณะแต่พวกมันก็เปิดคัมภีร์ไม่ได้นะครับมันถูกล็อกอยู่และในหีบก็มีโถต้องคำสาปทั้ง4ใบครบตามจำนวนคนที่เปิดพอดีพอเหมาะพอเจาะพวกมันก็แบ่งคนละอันพอดีตัดมาที่พระเอกและนางเอกพวกเขาก็กำลังจะเปิดโลงศพนั่นออกและพอพวกเขาเปิดออกมาก็พบว่าข้างในนั้นมีศพของมัมมี่ที่ดูใหม่สดอยู่เลยเหมือนยังไม่นานมากนางเอกก็งงนะครับว่าทำไมมันยังดูสดอยู่และสภาพของศพก็ดูเหมือนว่าเขาจะทนทุกข์ทรมานมากเธอก็เลยสันนิษฐานว่าคนคนนี้น่าจะทำอะไรผิดและโดนจับทำมัมมี่ทั้งเป็นอย่างแน่นอนและในคืนนั้นไอ้พวกอเมริกันพวกมันก็เอาโถต้องคำสาปมาโชว์ให้กับพวกพระเอกดูด้วยความภูมิใจนะครับว่าพวกมันหาสมบัติเจอและนางเอกก็ได้สังเกตเห็นว่ามีพวกมันคนหนึ่งถือคัมภีร์มรณะอยู่นางเอกเนี่ยก็อยากได้มากเลยแต่เธอก็ไม่ใช่คนเจอแล้วเวลาถัดมาในคืนนั้นนางเอกก็แอบไปจิกคัมภีร์มรณะที่ตอนนี้พวกมันทั้งหมดหลับอยู่นะครับหลังจากนั้นเธอก็ใช้กุญแจเปิดมันออกมาและก็ตามนั้นแหละครับพอเปิดออกมาก็ต้องอ่านเธอก็อ่านบทสวดขึ้นมาทำให้มัมมี่ผีร้ายฟื้นขึ้นมาจากความตายทันทีและทันใดนั้นก็มีฝูงพายุตั๊กแตนทะเลทรายพุ่งตรงมาหาพวกเขามันทำให้พวกเขาทั้งหมดจำเป็นต้องลงมาหลบอยู่ด้านล่างของสุสานอีกครั้งหนึ่งพวกเขาเนี่ยก็วิ่งหนีแตกกระเจิงจนไปคนละทิศละทางกันและหนึ่งใน4คนที่ร่วมเปิดหีบไอคนที่มันใส่แว่นนะครับมันก็ทำแว่นตาของมันตกลงที่พื้นและไอเบนนี่ก็ดันมาเหยียบแว่นของมันไปอีกทำให้มันเดินมองไม่เห็นทางและก็เหมือนกับว่ามันจะเจอกับอะไรบางอย่างและพวกพระเอกกับนางเอกกับพี่ชายก็เดินมาเจอกับฝูงแมลงกุดจีกินคนแบบโคตรเยอะพวกเขานี่ก็วิ่งหนีกันตับแลบจนสามารถหลบพวกมันได้นางเอกที่ยืนแอบแมงกุดจีอยู่ก็ดันไปโดนเข้ากับสลักของประตูลับทำให้เธอหลุดมาที่อีกฝั่งและเธอก็ไปเจอกับไอ้แว่นที่ทำแว่นตกอะครับเธอก็ดีใจที่ยังเจอคนอยู่แต่พอไอ้แว่นหันมามันก็ทำให้เธอตกใจมากเพราะไอ้แว่นโดนควักลูกตาออกและโดนควักลิ้นออกไปด้วยและพอเธอหันมาที่อีกฝั่งเธอก็เจอเข้ากับมัมมี่เดินได้เธอนี่ก็ร้องเสียงหลงเลยทันทีและมัมมี่ก็ตรงมาหาเธอและพูดขึ้นมาว่าอนักซูนามูลมากับข้าเถอะเจ้าหญิงของข้านั่นไงครับมันคิดว่านางเป็นเมียมันซะงั้นและพระเอกกับพวกคนอื่นๆก็วิ่งมาจนเจอกับนางเอกและพวกเขาก็ได้มาเจอกับมัมมี่พระเอกนี่ก็ร้องจากเหมือนกันนะครับและไม่รอช้าพระเอกก็เอาปืนลูกซองยิงแม่งสักกระเด็นกระดอนไปเลยและพวกเขาก็พากันวิ่งหนีจนมาเจอกับพวกเม็ดจายหัวหน้าของเม็ดจายก็บอกนะครับว่าพวกเจ้าได้ปลดปล่อยผีร้ายที่พวกเรากลัวมานานกว่า 3,000 ปีพระเอกก็บอกนะครับว่าเขายิงมันตายไปแล้วเม็ดจายก็บอกว่าอาวุธที่มนุษย์มี ไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้ และเขาก็บอกให้พวกพระเอกทั้งหมดหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเพราะมันจะมาสูบกินชีวิตของพวกเจ้าเพื่อฟื้นคืนชีพและมันจะไม่หยุดมันจะไม่นอนและจะนำพามาซึ่งโรคร้ายสู่มวลมนุษย์ทั้งหมดและตัดมาที่ไอเบนนี่ที่ตอนนี้มันยังหลงทางอยู่ในสุสานมันก็ได้ไปเจอเข้ากับมัมมี่ไอเบนนี่ก็กลัวจนตัวสั่นไปทั้งตัวและมัมมี่ก็เดินปรีเข้ามาหามันทันทีไอเบนนี่ก็พยายามเอาของขลังสารพัดที่มันห้อยอยู่ออกมาโชว์นะครับแต่มันก็ไม่เป็นผลเลยมันก็เลยพูดภาษาอียิปต์โบราณซึ่งเป็นภาษาของท่านนะครับมัมมี่ก็เลยให้ของมีค่ากับไอเบนนี่และให้ไอเบนนี่พามันไปหาโถต้องคำสาปทั้งหมดแล้วรวมทั้งไอพวกคนที่มันเปิดหีบทั้งหมดด้วยและตัดมาที่ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดก็กลับมาอยู่ในเมืองกันแล้วนะครับพระเอกก็บอกให้นางเอกนั้นรีบหนีออกไปจากที่นี่กันเถอะแต่นางเอกก็บอกนะครับว่าเธอเป็นคนปลุกมันขึ้นมาเธอก็ต้องเป็นคนยับยั้งมันพระเอกก็ต้องยอมนางเอกนะครับโคตรดื้อแล้วเวลาต่อมาไอ้เบนนี่มันก็พามัมมี่ที่ปลอมตัวเป็นเจ้าชายโคตรเนียนแล้วก็พามาเจอกับไอ้แว่นอีกจากนั้นไอ้แว่นก็โดนมัมมี่ดูดกลืนชีวิตจนตายห่าและทันใดนั้นท้องฟ้าก็วิปริตแปรปรวนทันใดไม่ใช่อังกอร์ลูกไฟอุกกาบาตจำนวนมากก็ลงมาถล่มที่เมืองนี้แบบไม่ยั้งพระเอกก็พานางเอกวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนทุกคนในเมืองก็พากันหนีกันแหกกระเจิงและพระเอกก็วิ่งมาเจอกับไอ้เบนนี่ที่มันวิ่งหนีออกมาจากมัมมี่ที่กำลังแดกไอ้แว่นอยู่ไอ้เบนนี่ก็วิ่งหนีออกไปได้นะครับและพระเอกกับนางเอกก็เลยขึ้นไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาก็มาเจอกับศพหอยแว่นที่แห้งแกกเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกและก็เจอกับมัมมี่ที่ตอนนี้เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วและไม่รอช้าพระเอกนี่ก็รัวลูกกระสุนใส่ไม่ยั้งเลยนะครับแต่มันก็ไม่ระคายเคืองผิวของมัมมี่เลยสักนิดมัมมี่ก็ผลักพระเอกกระเด็นกระดอนออกไปทันทีแต่ทันใดนั้นมัมมี่ก็เหลือบไปเห็นแมวตัวหนึ่งที่กำลังเดินอยู่มันก็เหวอเลยทันทีมันกลัวแมวมากและมันก็หนีออกไปแบบวิบวับใครจะไปรู้ว่าแมวนี่เป็นคนช่วยชีวิตพวกเขาทั้งหมดแล้วเวลาต่อมานางเอกก็พาพวกพระเอกมาถามหัวหน้าของเธอและได้มาเจอกับหัวหน้าเม็ดจายพอดีพวกเขาก็บอกนะครับว่าตอนนี้มัมมี่มันยังกลัวแมวอยู่เพราะแมวเปรียบเสมือนเทพพิทักษ์นรกโคตรเท่มันจะกลัวแมวไปจนกว่ามันจะคืนร่างเสร็จสมบูรณ์และหากมันคืนร่างเสร็จแล้วมันจะไม่กลัวสิ่งใดอีกนางเอกก็บอกนะว่าไอ้มัมมี่เนี่ยมันเรียกเธอว่าอนักสุนมูลหัวหน้าของเธอก็บอกทันทีนะครับว่าคนรักของไอ้มัมมี่เนี่ยมันชื่ออนักสุนมูลที่มันตายก็เพราะเธอและตอนนี้มันได้เลือกเหยื่อสังเวยแล้วนั่นก็คือนางเอกนางเอกนี่ก็เหวอเลยทำไมต้องเป็นกูและในเวลานั้นก็เกิดสุริยุปราคาขึ้นในเวลาต่อมาพระเอกก็ได้บังเอิญมาเจอกับไอ้เบนนี่เพื่อนยากของเขาเหมือนเดิมพระเอกก็ได้ถามมันว่ามันเป็นคนนำทางพามัมมี่มาที่นี่ใช่ไหมไอ้เบนนี่มันก็บอกนะครับว่าถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็คงตายไปแล้วและมันก็บอกว่าไอ้มัมมี่เนี่ยมันต้องการคัมภีร์มรณะนั่นเพื่อปลุกชีพคนรักของมันขึ้นมาใหม่และสักพักมันก็หนีไปเหมือนเดิมและในขณะนั้นไอ้คนที่มันถือคัมภีร์มรณะเนี่ยแม่งก็โดนดูดชีวิตกลางเมืองต่อหน้าต่อตาประชาชนมากมายและไอ้มัมมี่ก็ได้ปลดปล่อยฝูงแมลงวันออกมาทางปากจำนวนมากใส่ผู้คนทั้งหมดที่อยู่บริเวณนั้นพระเอกกับพี่นางเอกก็ได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างพอดีแล้วเวลาต่อมา มัมมี่ที่ตอนนี้พลังของมันแกร่งกล้าขึ้นมามากก็ได้มาสู่พลังชีวิตของหนึ่งในคนที่ครอบครองโถต้องคำสาปอย่างง่ายดายและมันก็ได้แอบเข้ามาหานางเอกที่กำลังหลับขณะที่ประตูห้องของนางเอกล็อกอยู่มันก็ได้แปลงกายเป็นทรายไหลเข้ามาทางรูกุญแจพอมันเข้ามาถึงไม่ทันไรพระเอกก็โผล่เข้ามาและเอาแมวมาโชว์มันทันทีไอ้มัมมี่นี่ก็เหวอและหนีไปอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็พากันไปที่พิพิธภัณฑ์เพื่อหาข้อมูลว่าจะทำอย่างไรที่จะหยุดยั้งมัมมี่ตัวนี้ได้นางเอกก็บอกนะครับว่าถ้าคัมภีร์ดำนั่นสามารถปลุกผีร้ายขึ้นมาได้คัมภีร์สีทองก็สามารถฆ่ามันได้เช่นกันและพวกเขาก็ไปพบความลับว่าแท้ที่จริงแล้วคัมภีร์สีทองนั้นอยู่ที่ฮามุนนับราอยู่ใต้รูปสลักของฮอรัสและในขณะนั้นพวกประชาชนที่ตกเป็นทาสคำสาปของมัมมี่ก็บุกเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์กันอย่างเนืองแน่นและพวกเขาก็พากันขับรถหนีแต่ในระหว่างที่ขับรถหนีพวกคนคลั่งก็พากันบุกถล่มรถของพวกเขากันอย่างมากมายและพวกมันก็ได้ดึงตัวของคนที่ร่วมเปิดหีบคนสุดท้ายลงไปได้สำเร็จและมัมมี่ก็กลืนกินร่างของไอ้คนนั้นจนมัมมี่มันฟื้นคืนร่างจนสมบูรณ์แบบจากนั้นพี่นางเอกก็ขับรถพาพวกเขามาจนเสียหลักและไม่สามารถไปต่อได้จนพวกเขาทั้งหมดนั้นจนมุมมัมมี่ที่ตอนนี้เปลี่ยนร่างจนครบสมบูรณ์แล้วก็เดินมาแล้วมาเอาตัวนางเอกไปพระเอกก็พยายามจะขัดขืนนะครับแต่นางเอกได้ห้ามไว้เพราะยังไงก็สู้ไม่ได้หรอกและเมื่อไอ้มัมมี่ได้ตัวนางเอกมามันก็สั่งให้ชาวบ้านฆ่าพวกเขาทั้งหมดในขณะนั้นพระเอกก็เหลือบไปเห็นฝาท่อระบายน้ำที่อยู่ตรงหน้าของเขาเขาก็เลยเปิดมันออกและพากันกระโดดหนีลงไปทางนั้นแต่หัวหน้าของนางเอกนั้นไม่รอดเขาไม่ได้ลงไปที่ท่อระบายน้ำทำให้เขาตายไปอีกคนและเช้าวันต่อมาพระเอกพี่นางเอกและหัวหน้าเม็ดใจก็เดินทางมาหาเครื่องบินสักลำที่พอจะพาพวกเขาไปฮามุนนับราได้รวดเร็วพวกเขาก็ได้มาเจอกับนักบินปลดเกษียณของกองทัพอากาศสหรัฐคนหนึ่งและไอ้นักบินก็พาพวกเขาขึ้นบินไปฮามุนนับราโดยทันทีแต่ไอ้เครื่องบินเนี่ยมันมีที่นั่งไม่พอนะครับพี่นางเอกและไอ้หัวหน้าเม็ดใจก็มัดตัวเองไว้กับปีกเครื่องบินแล้วก็บินกันไปแบบนั้นนะและในขณะที่พวกเขาบินไปไอ้มัมมี่ที่ตอนนี้มาถึงฮามุนนับตาก่อนมันก็เหลือบไปเห็นเครื่องบินมันก็เลยสร้างพายุทรายขนาดยักษ์เข้าโจมตีเครื่องบินโดยทันทีพายุทรายก็ได้กลืนกินเครื่องบินของพวกเขาเข้าไปนางเอกเห็นดังนั้นก็พยายามจะช่วยพวกเขานะครับและก็จับไอ้มัมมี่มาจูบแม่งดื้อๆพอนางเอกจูบไอ้มัมมี่มันก็เคลิบเคลิ้มและพายุทรายก็ได้หายไปและเครื่องบินก็ร่วงพอดีทำให้นักบินเสียชีวิตไปอย่างสงบแต่พวกเขาทั้ง3คนก็รอดมาได้นะครับตายแต่นักบินจากนั้นไอ้มัมมี่ก็ทำการเตรียมพิธีเพื่อที่จะทำการปลุกชีพของคนรักของเขาในระหว่างนั้นพวกพระเอกก็กำลังคุยหาคัมภีร์ทองคำกันอยู่แต่พี่ชายของนางเอกก็ดันซนนะครับดึงไอ้แมงกุจีที่อยู่ตรงฝาผนังนั้นออกมาดูนะครับไอ้แมงนั่นมันก็ออกมาจากเปลือกและวิ่งเข้าใส่ใต้ผิวหนังของเขาทันทีพี่ชายนางเอกนี่ก็ร้องระงมด้วยความเจ็บปวดพระเอกเห็นดังนั้นจึงเอามีดปาดแมงกุจีออกจากตัวพี่ของนางเอกแล้วก็เอาปืนยิงจนมันแตกกระจายตายไปในทันทีแต่การที่พระเอกยิงปืนเนี่ยมันทำให้ไอ้มัมมี่รู้ว่าพวกพระเอกนั้นยังไม่ตายจากเครื่องบินตกมันก็เลยปลุกลูกน้องมัมมี่ของมันออกมาเพื่อไปขัดขวางพวกเขาไว้ในขณะเดียวกันพวกพระเอกก็ขุดมาจนเจอช่องทางที่สามารถไปต่อได้นะครับและพวกเขาก็ได้มาเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่และทรัพย์สมบัติอีกมากมายพอพี่นางเอกเห็นเนี่ยก็ตาโตเลยนะครับแต่ทันใดนั้น พวกมัมมี่ที่เฝ้าสุสานที่ไอหัวหน้ามัมมี่มันปลุกขึ้นมาก็ผุดขึ้นมามากมายพวกเขาก็พากันยิงต่อสู้กับพวกมันแล้วก็พากันหาคัมภีร์ทองคำจนเจอนะครับและในขณะนั้นหัวหน้าเม็ดใจก็พยายามยื้อพวกลูกสมุนมัมมี่ไว้แล้วก็บอกให้พระเอกกับพี่นางเอกเนี่ยไปช่วยนางเอกและฆ่ามัมมี่นั้นซะพระเอกกับพี่นางเอกก็พากันหนีไปจากตรงนั้นและพระเอกกับพี่ชายนางเอกก็เดินมาจนถึงแท่นพิธีกรรมของไอ้มัมมี่ที่กำลังทำพิธีเกือบจะเสร็จสมบูรณ์พระเอกก็หยิบเอาดาบทองที่อยู่ตรงรูปปั้นมาฟาดฟันและช่วยนางเอกออกมาได้แต่ทันใดนั้นเหล่าทหารมัมมี่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมก็ปรากฏตัวขึ้นนางเอกก็บอกกับพี่ชายของเธอที่อยู่อีกฟากหนึ่งว่าให้อ่านอักขระจากคัมภีร์สิจะได้ควบคุมพวกมันได้แต่เขาเนี่ยอ่านมันไม่ค่อยจะคล่องนะครับมันก็เลยยังไม่เป็นผลพระเอกก็พยายามหลอกล่อไอ้พวกทหารมัมมี่นางเอกก็วิ่งหนีไปอีกทางแต่อีมัมมี่อนักสุนามูลเนี่ยมันก็ไล่ตามเธอมาติดๆและในขณะที่พระเอกพยายามสู้จนไม่สามารถจะสู้กับพวกทหารมัมมี่ได้และพระเอกก็กำลังจะโดนฆ่านะครับพี่นางเอกเนี่ยก็สามารถอ่านอักขระออกพอดีทำให้พวกมัมมี่ทหารทั้งหมดนั้นหยุดและพี่นางเอกก็สั่งให้พวกมันกำจัดมัมมี่อนักสุนามูลทิ้งซะไอหัวหน้ามัมมี่ที่ตอนนี้มีแต่สั่งสั่งสั่งพวกลูกน้องมัมมี่และมันก็ไม่ลงมือเองก็ fail สิครับจู่ๆพวกทหารมัมมี่แม่งก็ไล่กำจัดคนรักของมันทิ้งและไอหัวหน้ามัมมี่มันก็ได้เดินตรงมาหาพี่ของนางเอกและกำลังจะฆ่าเขาพระเอกก็เอาดาบมาฟันเข้าที่แขนของมันจนแขนของมันขาดก็เท่านั้นแหละครับแม่งต่อแขนได้มันก็ได้จับพระเอกโยนไปโยนมาเหมือนกับลูกบาสเลยพี่นางเอกก็เอาคัมภีร์ให้กับนางเอกและใช้กุญแจเปิดอ่านด้านในคัมภีร์นางเอกก็ได้อ่านคัมภีร์และทันใดนั้นก็มีรถม้าที่มาจากยมโลกพุ่งเข้ามาที่ไอ้มัมมี่แล้วเอาวิญญาณของมันไปแต่มันก็ยังไม่ตายนะครับพระเอกก็ถามนะครับไหนว่าคัมภีร์เนี่ยฆ่ามันได้ไงล่ะและพระเอกก็เอาดาบแทงเข้าไปที่ท้องของไอ้มัมมี่นั่นแหละครับทันทีที่วิญญาณอมตะของมันโดนพรากไปชีวิตอมตะของมันได้หมดลงไปแล้วและทำให้มันกลับกลายมาเป็นคนผลจากดาบที่แทงเข้าไปเนี่ยทำให้มันตายลงในที่สุดและตัดมาที่เอเบนนี่ที่ตอนนี้มันกำลังขนสมบัติอยู่มันก็ได้ขนสมบัติไปไว้ที่อูฐแล้วรอบนึงแต่มันก็ยังโลภกลับมาขนอีกรอบนึงรอบนี้มันเหนื่อยมากมันก็เลยเอาถุงสมบัติมาแขวนไว้ที่ตรงรูปปั้นแต่ไอ้รูปปั้นเนี่ยมันเสือกเป็นคันโยกระเบิดเวลาของที่นี่เท่านั้นแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างก็พังทลายลงมาประตูต่างๆก็พากันปิดตัวลงอย่างรวดเร็วพวกพระเอกก็พากันหนีออกมาได้แต่ไอ้เบนนี่เนี่ยมันหนีไม่ทันและถูกขังอยู่ในห้องโถงสมบัติและหลังจากนั้นมันก็โดนฝูงแมงกุจีฆ่าตายแบบทรมานและเวลาต่อมาพวกพระเอกและนางเอกพอหนีออกมาได้ก็มาเจอกับหัวหน้าของเม็ดจายเขายังไม่ตายและก็มาขอบคุณพวกเขาที่สามารถปราบผีร้ายตัวนี้ได้และจากนั้นพวกเขาก็ทำการเดินทางกลับด้วยอูฐที่เอเบนนี่เอาถุงสมบัตินั้นแขวนไว้แล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับมัมมี่ภาคแรกถ้าหากอยากให้ผมทำต่ออีกภาคก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ